กดยังสวัสดีครับน้องๆวันนี้วันที่ไม่มาค่ะคือค่ะป้า ตอนนี้
อะไร
กี่ค่ะป้า
31
แม่ดาว ค่ะ วันอะไรครับ
อังคาร
กี่โมง
ไม่รู้
ให้ป้าดูเลือด
19:54แล้วหมอจะไปไหนเนี่ย
1:54 นาทีครับพี่หมอจะพามาส่องสัตว์หาสัตว์ตอนที่ฝนใกล้ตกตอนกลางคืนแล้วจะมีสัตว์อะไรบ้าง
มันตกไปแล้ว
ฝนตกไปแล้วนะอาจจะช่วงที่มัน อาจจะเป็น ทางขึ้น อาจจะเป็น ไม่รู้ นี่เจอแล้วหอยทาก หอยทากตัวใหญ่มาก
โอเค
ถ่ายแล้วถ่ายเร็วเดี๋ยวเอาจับไปเก็บ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมีเสียง ตก
เสียงไง มันตกใจ พลิกให้มันเหมือนเดิมพลิกให้มันเหมือนเดิมมันอยู่เหมือนเดิม
ให้ป้าจับ พ่อน้อยจับ
จะไปไหนอะ
โอ้ เดี๋ยวหมอขอพี่หมอขอกลับกล้อง อุ้ยหอยทากอีก มีเยอะนะ เห็นไหม หอยทากมีเยอะนะ มีหอยทากอะ มีเยอะเนาะ หอยทากอะ แต่พื้นที่นี้ฝนน่าจะตก หนักเลยนะ ทาก มาเต็ม ตกนะ ระวังกินมันต้น เฟื่องฟ้านะ
ไม่ไหวหรอก
ต้นใหญ่ ตัวเล็กอะ ให้เปลือกมันสุกกันนะ ลองดูนี่ ว่าจะมีหอยทากอีกไหม
ต้องมา
เดี๋ยวน้องๆพี่หมอจะมา พามาดูต้นไม้แปลกๆ กดไม่ได้นะ เขาบอกว่า ตรงนี้ อะไรอะเขาเรียกว่าต้นอะไรพี่หมอไม่รู้จัก ต้นไม้ของยาย นี่ไง มาหา มาหา ตอนนี้ ฝนเหมือนว่ากำลังจะตกนะ ครับน้องๆเดี๋ยวพี่มอสต้องไปหยิบร่ม นะ หยิบพ่อน้อยจับให้หน่อย อีกมือหนึ่งให้พี่หมอถือไฟสองด้านเลยนะป๊า พ่อน้อยครับได้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มีอีกด้วยนะ ต้นไม้ มาดูอีกนะ พี่หมอ เขาที่น้องส่งมาทีไรที่ มีผู้พ่อแม่นะครับน้องๆก็พ่อแม่ด้วย นั่นคือกลุ่ม ไม่ใช่ อะไรเปิด แถวหลังบ้านน่าจะมีหอยทากเยอะนะ ทาก ถ้าเขาวางแล้วนะหอยทากตรงนี้ เจอไหม แต่หอยทากมัน น่าจะ มีรถ หอยทากตรงนี้ ก็คือหอย ทากก็คือ มีเสียงด้วยนะ พ่อน้อยถือให้หน่อย ถือให้หน่อยเนี่ยสองอันเนี้ยไฟอ่ะให้พี่ สองอันอ่ะสองอันสองอัน ถือ อ่ะ นี่นะ ส่อง เนี่ยเห็นไหมหอยทาก นิ้วส่องส่องอุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรตกอ่ะ น้ำตก นี่เห็นไหม จะเหม็นเลยนะ หอยทาก ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โห อุ้ย หอยทากเยอะมากเลยนะ โห หอยทากตัวใหญ่ <laughs> มีอีก ตัวใหญ่กว่าอีกโห หอยทากเยอะนะ โห กินเยอะ อ้วนอ่ะ กินเยอะอ้วนเลยกินอ้วน กินอ้วน อ้วนกินเยอะ เห็นไหม ให้เห็นไฟเยอะๆหน่อยดิ เห็นไหมอ้วนไหม กินเยอะ กินเยอะ อ้วนเลย อันนู้นยังผอมอยู่ โหนี้น่ากลัว พ่อน้อยจับมือหนึ่ง ให้พี่หมอถือร่มให้เองเดี๋ยว พี่หมอถือร่มให้
อืม
โอเค พ่อน้อย จับหอยทากไงเนี่ย
ไม่เอา
เนี่ยว่ะเพราะอะไรอ่ะมันกินเยอะอ่ะ
มันกินอยู่
ไม่เห็นมันกินแล้วว่ะ เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นมันกินแล้ว จับเร็วให้
ไปเถอะอย่าไปเอาไปไหนแล้ว
มันจับเร็วถือ จับเร็วจับพยายาม กินเก่งเนาะ พยายาม ไหนอะให้ดูหน่อยว่าข้างในมันเป็นยังไง โหตัวใหญ่มากอะ เบือกหอยของมันยังตัวใหญ่ เอาไปเก็บ ต้นไม้ของอีกฝั่งไงอีกฝั่งอะไปนอกบ้านเลยจะได้เข้ามายากๆหน่อย จะได้ ให้มันออกไปคันออกไปเขี่ย จะได้มีต้นไม้ให้มันกินอีกตัว
ไปพอแล้ว
เจ๊ที่มองบอกอะ เห็นไหมถือให้ถือ ไง
ไปกลับเข้าบ้าน5 นาทีแล้ว
เนี่ยถือไง
ดูที่กล้องไงดูที่กล้องกี่นาทีแล้ว
ให้ป้าลองถ่ายนี่ หยิบจับ หอยทากแค่นี้ยังไม่กล้าจับอีกเหรอ มันวิ่งช้านะ เอาไปอีกฝั่งไม่ต้องกลัว
พอแล้ว
ลองตรงนี้อาจจะมีก็ได้หอยทากตัวเมื่อกี้ตัวแรกอะที่เห็นอะ โหตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจับแล้ว
แล้วจะเอาร่มมาทำไมไม่มีประโยชน์เลยร่มเนี่ย
เอามากันฝนไง
กันบ้าเลย
ล่ม ต้นไหนจับได้ยังหอยทากอ่ะ กลัวเหรอ กลัวเหรอ กลัวเหรอ
ไปแล้ว
แล้วลองหาตรงอื่นดิหมอชอบหาหอยทากเล่นเกมมันเป็นเกม รู้ไหม
stop ไปเลย stop เลย
ให้ เห็นก่อนนะเฮ้ยมาให้มาใช้
stop
มาให้เดินมาตรงนี้ไม่ให้ stop หลบมาหา ถ้าไงตัวนู้นอะล้ม
เลยเวลาทำการบ้านแล้ว
อะไร มาทำเสร็จแล้ว
จริงเหรอแม่บอกว่าให้5 นาที
มาทำเสร็จแล้วไงกันบ้านอะ แต่ป้าเพิ่งมาไงป้าไม่รู้ว่ามามาแล้ว โห ล่องถ่ายอยู่ อาจจะมองไม่เห็นอะไร ร่องอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าร่องอะไรครับ ร่องอะไร ร่องเขาเรียกว่าร่องเท้าช้างหรือเปล่าหรือร่องเท้าปับโบหรือเปล่า มันเป็นร่องเท้าพ่อน้อย นี่มันแค่
สกปรกหมดเลย
กระปุกเหรอ อะไรเนี่ยลองมาดูหลังบ้านที่หมอชอบ โดยที่มันไม่มี ทางนะ ลองหา เห็นไหม ลองหาดูก่อนเนี่ยอุ้ย กุ้งเนาะ แล้ว สองเรื่องไหนนาดิ อุ้ย เนี่ยจอก มีจิ้งจกใช่ไหม เนี่ยจิ้งจกจิ้งจก จิ้งจกมันอยู่นอกบ้านดู มันกลัวคนไง เห็นไหม จิ้งจกเห็นไหม วิ่งวิ่งไปแล้ว นี่ไงอะ เร็วเร็วถ่ายไม่ทัน อะไรเงี้ยมันจะถ่าย แล้วเอาใกล้ๆ จิ้งจก ก็อยู่ที่ใบไม้ ว่ามันหนีได้ จิ้งจกก็อยู่ที่ใบไม้ไม่เคยเห็นเลยนะเคลียร์ให้จิ้งจกมันออกไป อ่ะกระโดดออกแล้ว จิ้งจกตัว เล็กแค่นี้ โอ้ รู้ไหม ว่าจิ้งจกอ่ะ มันก็ตัวเล็กนะ หาที่กวาดใบไม้ หอยทากจะมีไหม
พอแล้ว
ก็คือ ลองต่อ หอยทากจิ้งจก ตรงนี้ เนี่ยน้ำหน่อยนะ มันชื่น ตัว ตายบอก อะไรอ่ะ จิ้งจกดูในหญ้า เล่นแบบจิ้งจก ผ้าใบ ผ้าใบ เล่นผ้าใบบ้านคนอื่น
เฮ้ย
บ้านคนนี้ บอกเลยนะว่าถ่ายแล้วส่องแสง ไฟมาส่องไม่ถึงไงเขาบอกว่าให้ส่อง นี่ ตรงนี้ที่มีหอยทากไม้ส่องแรงๆเห็นไหม ส่วนใหญ่จะเจอแต่แถวนี้ ส่องพื้นที่เนี่ย เพราะว่าวันนี้เจอจิ้งจกกับ หอยทาก อุ้ยยุง
Stop
วันนี้เราไม่ เจ
Stop จะไปล้างมือกับล้างเท้าแล้ว
อสัตว์อีกเลยนะเฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ไปเองเลยไปจะล้างขา
ไม่ใช่เดี๋ยวมดจะออกไปเดินเล่น
ไม่ไปไหนอย่างนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
จบแล้ว
เห็นไหม เดี๋ยวรถชนร่มพังหรอก สามารถกันน้ำได้ไหม ทำไมไม่ล้างขาก่อนอ่ะคันมากแล้ว คันมากแล้วนะ ที่ล้างขา จะมองไม่เห็นนะ จะได้เห็นอย่างไรนะ โอ้ย
เพลงเปียกเอา
แล้วป้าถือเร็วถือสูงสูง แล้วก็ราดน้ำใส่ลงไปที่ขา ขาเยอะๆโอเค ฉีดเยอะๆ
สต็อปไปได้แล้ว
โอเคหมอกันนะคะตรงนี้
สต็อป
ปกติจะเจอแต่หอยทากนะ หอยทากอ่ะ อุ้ย นะ โอ้มืดหมดเลยมั้ง ยังมีพอมีแสง ห้ามเดินเหยียบดินนะ
สต็อป
ยังไม่ได้เดินยัง เท้าในรองเท้ายังไม่ได้ล้างรองเท้าให้หมอเลย
ก็ชี้ล้างไม่ล้างอ่ะ
คง ตอนกลางวันจะ แสง จะดีกว่านี้นะ ก็คือล้างรองเท้า รองเท้าลอยตกน้ำแล้ว
สต็อปมือถือฟ้าจะแบตหมดแล้ว
ว้าว
เอามือถือมาให้มา
โห
เลย
ก็กำ
เอามือถือมา
ไม่ถึง ก็คือพอ
มือถือมา
ล้างเสร็จแล้วก็คือต้องห้ามไปเหยียบดินอีกแล้วเท้า เวอร์อุ้ยนุกูอีซูย ป้าบอกเข้ายูทูบเลยนะคลิปนี้โอเคไหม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  โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม